ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ พวกเจ้าทำได้แค่นี้แล้วใช่ไหม ข้าบอกได้เลยว่าโชคยังเข้าข้างพวกเจ้าอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นมาช่วยข้าสร้างยาที่สุดยอดดีกว่า แล้วมาร่วมเป็นอมตะไปกับข้า เราจะหยุดแผนชั่วของเจ้า หงจิ้ง ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว เราต้องตึงมังกรตัวนั้นไว้ เราต้านไว้ได้ไม่นานนะ เจ้าคิดจะปฏิเสธข้าอย่างนั้นล่ะ แล้วแต่เจ้าก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้น เจ้าจงสละชีวิตไว้ที่นี่ซะ เอาละฮะ เอาละเข้ามาสู่การต่อสู้กับอีเกียดนะ ยูจินี่คืออีเกียดนี่แหละ นะไอตัวเนี้ย มันสามารถจัดการได้เขาเรียกว่าอะไร มีพลังอยู่ทุกธาตุเลยนะ ทั้งดิน ไฟ เรียกอาวุธ นี่อย่างนี้หลบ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  กว่าจะได้ก็ตึงมือใช้ได้นะฮะ กระล่างแรกอ่ะไม่เท่าไหร่ มาแล้วท่าไฟลูกไฟ ตามกลับไป วิ่งเข้าไปฮะแล้วฟัน มาละมาละโจมตีใกล้ๆก็สลัดไปแล้วก็จัดการอีกครั้งเดียว มาละอีกรอบนึงเรียบร้อยครับเสียบ ต้องระวังให้ดีนะฮะท่าเนี้ย ไอ้ท่าไฟพวกเนี้ยยังไม่เท่าไหร่ สายฟ้าฟาดบ่อพีษไอ้บ่อพีษนี่แหละ ตัวอันตรายเลย กับท่า ทลายดินนะฮะ อันเนี้ยไม่เท่าไหร่นะกับท่าเรียกอาวุธเนี่ย ฟันมาเราก็หลบ มาอีกแล้วลูกไฟ ลูกไฟกะจังหวะง่ายนะยิงไปแล้วก็ต่อกลับแล้ววิ่งเข้าไป ฟันฟันฟัน มาอีกแล้ว ท่านี้มาช้าๆแต่มาเรื่อยๆนะฮะ หลบได้ก็ฟัน ลูกสายฟ้า ท่าฟันน้ำแข็งอ้าวหลบได้ก็ฟันครับฟันฟัน นี้จังหวะนี้แหละ เรียบร้อยแทงอีกครั้ง อาวุธที่ผมใช้ตอนนี้นะมันเป็นอาวุธที่ได้มาจาก บอสสักตัวหนึ่งอะแล้วเอามาใช้คือเอาไปตีบวกมานะ อีกครั้งเดียวนะฮะรอ รอ รอ stun นะรอ stun มา parry parry ฟันมาก็ parry นี่ท่านี้อันตรายอี เจ้าจะมาท่าไหนอีกบินเข้ามาบินเข้ามาข้าก็สลัดทิ้งแล้วฟัน ยัง ตึงจัดเลยนะตัวเนี้ยกว่าจะผ่านได้นะ ยังหลบไม่ได้ ฟันมาแล้วก็หลบมาแล้วอุ้ยใกล้ๆด้วย หนีก่อน ตั้งหลักถอยเรียบร้อยครับผมเสียบเข้าไปจึ้ง โดดทีไปหนึ่งทีได้ของมาเพียบเลย แปลงร่างเป็นตัวที่สองนะฮะมันกลายร่างเป็นมังกรนะคือมันจะไปรวมร่างกับมังกรอ่ะ นี่ท่านี้ โอ้ตัวนี้นี่แบบ ตึงจัดเลยอ่ะ ตึงมาก ผมเล่นไปหลายรอบนะ กว่าจะคัดแบบเอาที่ชนะมาได้เนี่ยเล่นไป2 วันอ่ะ ท่าที่ต้องระวังเลยนะ ก็คือมันจะ นี่พามาใกล้ๆเรากะจังหวะไม่ได้นะอันนี้คือแบบกามั่วๆไปเลย เรียบร้อยสตันแรก ฟันตึกแทงเข้าไปกลางอก สลัดขึ้นลงไปแทงอีกครั้ง แล้วก็ เราต้องพยายามเข้าไปใกล้ๆนะ ตัวนี้ที่อันตรายอีกอย่างนึงเนี่ย ก็คือบ่อพิษนะฮะบ่อพิษอ่ะมันจะเต็มแมปเลยไอเนี่ยอันตรายมาก parry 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 ฟันแล้วก็พยายามฟันไว้อยู่ใกล้ๆคือ ผมเพิ่งมาจับทางได้นะว่าต้องอยู่ใกล้ๆไว้อะแล้วก็คอยฟันไปเรื่อยๆนะฮะ อุ๊ย มาอีกแล้วท่านี้ จับได้พอดี เรียบร้อยครับล้มครับ ลงมาลงมาลงมาเฮ้ยรีบรีบรีบเรียบร้อยทันพอดี สะบัดโยน แล้วก็แทงลงไปกลางหน้าอกอีกครั้ง อีเกียดเนี่ยจริงๆถ้าดูจาก ในหนังสือจริงๆอ่ะเขาเป็นคนดีนะ เนี่ยผมดูจากวิกิพีเดียเนี่ยอีเกียดเนี่ยถือว่าเป็นคนดีแต่ว่า เนี่ยเขาบอกว่า เป็นเต๋าผู้พิเศษนะแต่เข้าไปหลอกลวงประชาชนในแคว้นกังตง เนี่ย แต่ซุนเช็คอ่ะไม่เชื่อถือแต่ในอีกบทหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าอีเกียดเป็นนักพจน์ที่เดินทางออกช่วยเหลือผู้คนแถบกังตัง มีเวทรักษาคนได้อะไรอย่างเงี้ย คือ มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซุนเซ็กอ่ะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องพลังวิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มาแล้วสะบัดสะบัด สะบัดมาแทงลงไปอีกรอบนึงอีกรอบนึง เรียกพวกแล้วเรียกพวกแล้วยิงน้ำแข็งใส่ลูกยิงน้ำแข็งใส่ลูก ยิงไปอย่างนั้นเลยลูกยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆบินมาละ เรียบร้อยครับ ยิงไปน้ำแข็งไปลูกฟันฟันฟันเรียบร้อยชนะแล้ว ล้มลงมา ให้เราฟันอีกทีนึง เสียบเข้ากลางอก เล็งก่อน มาแล้ว ถีบตัวเองออกไป ฝ่ามือยูไลเอาไม่ใช่คนละเรื่อง แทงลงไป ด้วยพลังของสัตว์หางทั้งเก้า ฮะอันนั้นนารูโตะ และทีนี้เราก็ช่วยคนได้แล้วชายตาบอด
終わったね。
มันจบลงแล้วสินะ
これで兄さん
ทีนี้ พี่ชายของข้าจะได้ไปอยู่
ようやく眠れる。
สุขสุคติเสียที เจ้าคิดน้อยไปนะตอนนี้เอาจริงๆนะ มันยังไม่จบนะไม่งั้นมันไม่ขึ้นฉากนี้ขึ้นมานะ อันนี้คือฉากต่อไปของด่านต่อไปเลยนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคือช่วงนี้ติดงานหนักมากนะครับ แต่จะพยายามอัพเหลืออีกคลิปเดียวเดี๋ยวจะอัพให้สุด น่าจะพรุ่งนี้แหละจะอัพให้เลยนะฮะคือเล่นจบมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละดูจากไทม์ไลน์ที่ห่างจาก EP 17 อ่ะ นะฮะ EP หน้า สำหรับคนที่รู้แล้วอาจจะไม่มีปัญหาแต่สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ นี่คือบทสรุปที่จะไปยัง คิดว่าจะเป็น DLC ต่อไป นะฮะ ยังไงฝากทุกท่านกับเพจ ไม่ใช่เพจ Channel Noob X Noob ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูกันมานะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทุกท่านนะครับต่อไปเจอกัน EP 19 แล้วแอบบอกนิดนึง มีสปอยตอนจบ อีกหนึ่ง EP ให้ดูด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ